You are now inside the SCP-087-B. Please proceed with caution.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ CDO Cast Gaming นะครับ และเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ก็คือ SCP 087 B นะครับ นะครับ ก็มันก็อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ มาเกมนี้นะครับก็เป็นเกมเดินลงชั้นใต้ดินนะครับ ไฟล์เกมแค่3 เมกนะครับ ประมาณนั้นเกือบ3 เมกนะครับ เดินถอยหลัง ก็นะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ย เราก็บังคับเป็นใครไม่รู้นะครับ ซึ่งได้เปิดประตู SCP เข้ามานะครับ ก็ได้ทำการลงชั้นบันไดไปนะครับ และเกมนี้นะครับก็เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ เป็นSCP ตัวใหม่นะครับ ที่อัปเดตออกมาใหม่นะครับ ก็จะมี option อะไรเพิ่มเติมบ้าง อย่างเช่น ปกติอาจจะเป็นซ้ายบนนะครับ จะเขียนว่า floor ก็คือชั้นนะครับ แต่เป็นเวอร์ชันนี้ครับจะไม่มีกำหนดนะครับ จะให้เราเนี่ยสังเกตเอาเองนะครับ แล้วก็เวอร์ชันนี้นะครับจะมีเป็นฉากนะครับ ตกแต่งเพิ่มขึ้นมาบ้างนิดนึงนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ไอ้พวกตกใจอะเอฟเฟกต์ random ออกมา น่ากลัวมาก ป่องตรงป่องตรง นะครับ เห็นไหมแล้วก็จะมีบันไดข้างๆนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยก็โหลดฟรีนะครับ เป็น freeware นะครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจอยากลองมาเล่นดูก็เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์เว็บไปไว้ใต้คลิปนะครับ เฮ้ย โอ้ย หลอนจุง เสียงอะไรวะ ท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมครับณจุดนี้นะครับ ข้างหน้านะครับ เป็นความมืดนะครับ ซึ่งเรา จะไปได้แค่สองทางนะครับ ทางข้างหน้าและทางข้างหลังนะครับโอ้ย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  โอ้ย ใครแม่งมาวางวิทยุดักไว้ว่าแซด ชั้นที่ 4 กันแล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ ใครที่ดูเนี่ยก็ช่วยดูแบบเต็มจอด้วยก็ดีนะครับ อย่าดูครึ่งจอนะครับ ใครดูครึ่งจอขอให้คุณแบบไม่มีแฟนตลอดชีวิตนะครับ สาธุครับ ให้เวลา แค่ 20 วิต่อจากนี้นะครับ กรุณาดูแบบเต็มจอแล้วก็ดูแบบ HD นะครับ จะได้ไม่ต้องกระตุกนะครับ อุ้ย นะครับแม่งชั้นที่ 5 แล้ว เสียงซับซ่านะครับ ทุกหยดซ่าโซดาสิงนะครับทุยไม่ใช่ โอ้ยตอนนี้นะครับก็นะครับ ไอ้นั่นผมสั่นหมดแล้วครับ มันสั่นไปทั้งตัวเลยครับ ไอ้นั่นนะครับ อ้าวกลับมาทางหลังทำไม อุ้ยสั่นหมดแล้วนะครับ โอ้ยมือนะครับ มือครับ ไม่ใช่อื่นสั่นนะครับ มือสั่นหมดแล้วครับ แล้วท่าทางก็ปากก็จะสั่นเหมือนกันนะครับ มันเป็นอาการของ คำว่า fear นะครับ โรค fear นะครับ โอ้ยซึ่งในตอนนี้นะผมก็จะไม่รู้จะเจออะไรครับ โอ้ยไม่ใช่ละ ซึ่ง ตอนนี้ครับเราก็อยู่ชั้นที่ 7 กันแล้วนะครับ โอ้ยท่านผู้ชมครับณจุดนี้นะครับ นานได้ยินอะไรไหมครับ เสียงเหมือนกับ เสียงเชี่ยเลยวะ เฮ้ย หลอนนะบ่องตรงบ่องตรง โอ้ย เดี๋ยวไอ้เพิ่ง ผมขอเตรียม เพลงไว้ก่อนนะครับ เปิดไว้นะครับ เดี๋ยวผมโคม่าไปก่อนนะครับ ซึ่งเกมที่ผมจะเปิดเนี่ย มันก็คือเพลงโคม่านั่นเองครับ ชื่อเพลงก็โคม่าอยู่แล้วครับ ชั้นที่ 8 กันแล้ว อย่าออกมานะ อย่าเงียบนะ ผมไม่เงียบนะครับ บอกตรง เงียบปั๊บแม่ง สะดุ้งปุ๊บเบย นะครับ บรรยากาศแม่งก็บิ้วจังเลย ไฟล์เกมแม่งนิดเดียว นะครับ จะเจออะไรบ้างวะข้างหน้าเนี่ย โอ้ยนะครับ ข้างหน้าก็ ทางอีกยาวไกลนะครับ ไม่ทราบว่าจะเจออะไรบ้างนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับ ซึ่งในตอนนี้ก็อยู่ชั้นที่ 10 กันแล้วนะครับ นะเสียงอะไร เสียงหายใจนะครับณจุดนี้นะครับ ท่านผู้ชมดูไว้ดีๆนะครับ ณจุดนี้ แต่ทางข้างหน้านะครับ จะเจออะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับ ได้ยินแม่งแต่เสียงนะครับ เสียงหายใจของใครก็ไม่ทราบนะครับ ซึ่งชั้นที่ 11 แล้วนะครับโอ้โห นะครับ ผ่านไปแต่ละชั้นมันช่างน่า มันช่างน่า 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 มา เฮ้ย ชั้นที่12กันแล้ว หลอนจุงเบย โอ้ย อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกที ทำไมมันมีสองทางงี้วะ เฮ้ยซ้ายกับขวา สองทางไปทางไหนดีวะ อะไรวะเฮ้ยหลุมไม่ได้ครับ ตกไปนี่คือตายห่าอย่างเดียวครับบอกตรงครับอย่าครับอย่าครับผมเตรียมตัวมาเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ ทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับผมเตรียมตัวมาดีนะครับ ก็คือแบบ เดินไปเล่นครั้งแรกนะครับเดินไปแม่งตกหลุมตายนะครับตกใจสะดุ้งตกใจนี่เงิบครับเงิบหงายตกเก้าอี้ตายนะครับทุยไม่ใช่ครับ <coughs> โอ้ย โอ้ยอีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกเอ้ย เมาส์เป็นอะไรวะ โอ้ยผมไม่ได้ขยับเมาส์เลยนะเมาส์ไม่เคยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เปิดเพลงเลยไม่ไหวแล้วเว้ย เด้อเด้อ อย่านะเปิดเพลงรอเลยนะ เปิดเพลงเลยเว้ย มา ซ้ายขวาไปขวาดูดิขวาไปลูก ขวารอด เปิดเพลงครับแก้อาการหลอนนะครับ <laughs> มึงเจอเคป๊อปมึง หายกลัวแล้วเว้ย16โอ้ย โอ้ยพอเดี๋ยวครับแม่งโคม่าละชื่อเพลงก็โคม่าไอคนเล่นก็จะโคม่าตามกันไปนะครับ โอ้ยนะครับ เราต้องยืนหยัดนะครับต่อสู้กับความกลัวนะครับต้องเข้มแข็งเข้าไว้ครับ นะครับนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เฮ้ยอะไรวะตะกี้เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยตะกี้อะไรวะ นั่นๆเห็นไหมเอ้ยเห็นไหมณจุดนี้นะครับ สังเกตด้านขวานะครับ ด้านขวาของ นะครับ ด้านขวาของคลิปด้านเลยนะครับ จะเป็นรูปตัวเหี้ยอะไรไม่รู้นะครับ เห็นแค่ลูกตาสองข้างขาวๆนะครับ แล้วก็ปากแดงๆนะครับ นะครับ ปากที่ปากแดงๆเนื่องจากเขานะครับ ทาลิปสติกยี่ห้อจุดๆๆนะครับ นะครับ ปากแดงชิบหาย โอ้โหโหโห รู้สึกว่าถ้าตรงไปต้องตกหลุมตายห่าแน่นอนครับบอกตรง นะครับ กูจะเจออะไรบ้างวะ ชั้นที่19กันแล้วนะครับ อย่านะบอกตรง อย่านะ อย่านะ นะครับ โอ้ย จะเจออะไรบ้าง ทางอะไรวะ โอ้ย ทางนี้ตกหลุมตายแน่นอน โอ้ย ลงมาหลายๆชั้นจังวะฮะ มีลงมามีจุดหมายปลายทางบ้างไหมเนี่ยฮะ ไม่ทราบว่าไออุโมงค์ที่เราลอดอยู่นี้มันมีกี่ชั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ผ่านชั้นที่20มาแล้วนะครับ ชั้นที่21มันยังมีอะไรอีกไหมไม่มีนะครับ นะครับ ณจุดนี้นะครับ เราก็ผ่านมาชั้นที่21กันแล้วนะครับ และต่อไปจะเป็นชั้นที่22นะครับ จะมีอะไรบ้างก็ไม่ทราบนะครับ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งกลับ ไม่ได้แดกผมหรอกครับ ไม่ได้แดกครับ วิ่งกลับเบยครับ นะครับ อย่าครับเตรียมตัวมาพร้อมเว้ย ตะกี้เราเจออะไรก็ไม่รู้นะครับ เจอโอ้ย ตกใจหมด เมาส์เป็นอะไรวะ เมาส์ฮะ นะครับ ท่านผู้ชมครับณจุดนี้นะครับ ตะกี้นะครับ มันอยู่ตรงนี้เลยครับ ปล่อยพลังงานออร่าบางอย่างออกมาเสร็จเรานะครับ แม่งเอ้ยขนลุกหมดเลย ชั้น23กันแล้วนะครับ โอ้ย เพลงบรรยากาศก็บิ้ว บรรยากาศมันก็บิ้วจังเลย เอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ เปิดเพลง เออเด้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 อ
제발 나의 손을 잡아줘. 그럴 수 있게 쓰레기처럼 날
ไม่กลัวเว้ย เปิดเพลงเว้ย
난 아무것도 할 수 없어. 대체 왜 난 매일 너와의 추억들을 다 집어던져.
จบ มา เปิดเรื่อยๆเว้ย ซ้ายขวา สู้ครับ เพื่อชาติ มา เพื่อชาติ เพื่อชาติก็ต้องผ่านไปให้ได้ นะครับ เล่นยาวๆไม่มีเฟลครับ บอกตรงครับ มา ไม่เฟลเว้ย มาเลย ชั้นที่26กันแล้วนะครับ ใครที่โหลดไปเล่นแบบผมเนี่ยก็มาแข่งกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำสถิติให้ดูเลยนะครับ มาเอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรวะ ท่านผู้ชมครับ ณ จุดนี้นะครับ มีตัวเหี้ยอะไรออกมาก็ไม่รู้นะครับแม่งมึงลงมายังไงวะ ฮะ มึงเป็นตัวอะไรเนี่ยฮะ นักดำดินหรือไงฮะหล่นมาจากไหนไม่รู้ฮะ โอ้ย ใจแม่งตกอยู่ตะตุ่ม ชั้น27นะครับ รู้สึก ยิ่งลงมาลึกๆเนี่ยมันก็จะยิ่งแบบเจออะไรที่มันแบบพิเศษนะครับ เจออะไรที่มันแบบแรนดอมมาแบบ มาเป็นระยะระยะนะครับ ชั้นที่28กันแล้วเว้ย ชั้นที่28เว้ย อุ้ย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 อะไรวะ มึงนี้ก็มาไม่ให้ซุ้มไม่เสียงเลยนะเว้ย อยากจะมาก็อยากจะมาก็จะมาเลยโอ้ยแม่งพูดไม่เป็นคำแล้วพูดไม่เป็นภาษาแล้วเว้ย แม่งปากสั่นใจสั่นตูดสั่นหมดแล้วทุย ไอ้นั่นสั่นหมดแล้วไปทางไหนวะ เฮ้ย มีสองทางให้เลือก ทางนี้ถูกแล้วนะครับ เอ้ย หลอนจุง ไม่ไหวครับ เราต้องเพิ่มมานานะครับ เพิ่ม AGI นะครับ ด้วยการเปิดเพลงนะครับ
미안해 어쩔 수가 없어
มา
이렇게 바라볼 수밖에.
ชั้นที่30กันแล้วโอ้ย หนี
천장이 모두
ดืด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 
신호
ชิดูชิดูชิดู
너무 아파 난 미쳐버릴 것 같아. 네 향기가 짙게 피어 맘이 터져버릴 것 같아.
ไม่ได้แดกกูหรอกครับบอกตรง อย่าครับ กูมีเพลงโคม่าไว้คอยประโลมใจเว้ยรู้จักไหมโคม่าฮะ ตีมึงตามตูดมาเมื่อกี้มึงตามตูดกูมาใช่ไหม จะแอบตุ๋ยตูดกูรอมา ชั้น30แล้วเว้ย ไม่ถึง40วันนี้ไม่เลิกเว้ย มา เป้าหมายเว้ยอย่างต่ำ40ไม่ได้แดกกูหรอกครับ31แล้วเว้ย ไม่ได้แดกหรอกครับมา เอาเว้ยมึงอย่าเงียบ โอ้ย โอ้ยแม่ง ใครก็ได้เอากูไปโรงพยาบาลทีแม่งไม่ไหวแล้ว นะ เพลียแล้วไม่ไหวเปลี่ยนเพลงก็ได้ปะ นะครับ เพลงอะไรดีวะที่มันเข้ากับบรรยากาศ เพลงนี้เข้ากับบรรยากาศ เพลงนี้เข้าบรรยากาศใช่ไหม จัดให้ มา เพลงหลอนแล้วตอนนี้ Sister got surprise on how to sleep at night when the cell comes first and the truth comes second. Just stop for a minute and smile. Why is it so serious? Acting so damn mysterious. Got your shade on your eye and your heels so high that you can't even have a good time. Everybody look to the left. Everybody look to the right. Can you feel that? Yeah, we paid and we love tonight. It's not about the money, money, money. We don't need you money, money. Forget about เสียงอะไรวะ Forget about the price. อุ้ย อยู่ตรงหน้านะครับ ท่านผู้ชมครับณจุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ อะไรแดงๆ เห็นไหมณจุดเดี๋ยวทำไมมันเป็นแดงๆกันวะ ออกไปดิ อย่าบอกนะ นี่คือจุดจบของเราแล้ว ชั้นที่เท่าไหร่วะ ชั้นที่34นะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ ซึ่งนะครับก่อนผมจะจากไปนะครับ ก็นะครับ สำหรับใครที่สนใจเกมนี้ก็นะครับ ตามลิงก์นะครับ ตามลิงก์ด้านล่างใต้คลิปของ YouTube ที่ผมจะเอาไว้นะครับ ก็ถ้าสนใจก็โหลดไปเล่นกันได้นะครับ ไปประลองฝีมือกันว่าใครแบบลงชั้นใต้ดินได้แบบเยอะที่สุดนะครับ ซึ่งในตอนนี้ไอจุดนั้นนะครับ ไอจุดแดงๆนะครับ ที่มันอยู่ข้างหลังผมนะครับ มันก็เตรียมจะงาบผมแล้วครับ ซึ่งผมก็ต้อง ไปให้มันงาบแต่โดยดีนะครับ เพราะว่ามันท่าทางมันจะไม่ไปไหนเลยนะครับ ก็นะครับ เตรียมปิดคลิปพอดีนะครับ ขั้นแรกนะครับ ในก่อนที่เราจะลาตายนะครับ ให้เราแบบทำใจให้เต็มที่นะครับ สูดหายใจลึกๆ <sighs> นะครับ แล้วก็นะครับ กำหมัดแน่นๆนะครับ เก่งไข่เก่งมือเก่งมือเก่งขาแบบ เต็มที่ครับ แล้วก็ อย่ากลัวครับ ตัดความกลัวออกไปนะครับ แล้วก็ นะครับ เผชิญหน้ากับมันนะครับ เห็นไหมครับ จุดแดงๆนะครับ มันคือจุด โอ้ย 3 2 1อ้าว อ้าว ขอโทษนะจ๊ะ ไม่ได้แดกกูหรอกครับผมครับ ไม่ได้แดกกูหรอกครับยังไม่ตายเว้ย ฉัน35แล้วเว้ย โหตะกี้กูจะเสียเวลาลาตายไปเพื่ออะไรวะฮะ โอ้ย นะครับณจุดนี้นะครับ ผมก็ได้ผ่านมันมาแล้วนะครับ นี่นะครับผม I am God I'm God เข้าใจไหม ข้าคือเทพเจ้า I am the legend นะครับข้าคือตำนานพิฆาตมหากาฬนะครับไม่ได้แดกกูหรอกครับชั้นที่37แล้วเว้ยบอกแล้วไม่ถึง40ไม่เลิกเล่นเว้ย อุ้ย อุ้ยอย่างนี้ถอยหลังเบย ตามมาไหม มันไม่ตามนะครับ เราก็ ไปต่อกันเบยนะครับ ก็นะครับ เป็นที่เด็ดๆนะครับ อะไรวะ เฮ้ยขอถึง40หน่อยไม่ได้หรือไงวะ ฮะ ถึง40แล้วแบบเป็นก๊อดเลยนะเว้ย38อีก2ชั้นนะครับ สู้เว้ยสู้เพื่อชาติเว้ย ชั้นที่38มา อะไรจะเกิดต้องเกิดเว้ย39เว้ย40เว้ย40ผ่านกูเป็นก๊อดแล้วเว้ย มานะครับณจุดนี้นะครับเตรียมเอาไว้ ชั้นที่40กันแล้วมานะครับเป็นก๊อดแล้วเว้ย มา เสียงอะไรอะ อะไรตัวเธอเสียงอะไรอะตัวเธอ มี2ทางอีกแล้วนะครับซึ่งทางนี้นะครับตกหลุมตายหาแน่นอนครับไม่ไปแน่นอนครับ นะครับ ในเมื่อเรามาแล้วเราก็ต้องมาถึงที่นะครับ41กันแล้วอ้าวเอ้ยเฮ้ย ท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับด้านขวาอีกแล้วมันมาอีกแล้วตัวเฮี้ยอะไรเนี่ยตบเกียนเลย เฮ้ย มีหลายทางด้วยกันนะครับ ไม่ไหวเว้ยในเมื่อมันมี3ทางใช่ไหม ในเมื่อมันมี3ทางเราก็ต้องเปิดเพลงหน่อย เปิดเพลงอะไรวะ เปิดเพลงครับ เพลงนี้นะครับผมเป็นเพลงที่ ฮอตฮิตมากๆนะครับในช่วงนี้นะครับคนดูใน YouTube ก็ประมาณเกือบ50ล้านกันแล้วนะครับนั่นก็คือเพลง เป็นก๊อดเว้ย เป็นไงล่ะเจอแน่นอก43แล้วเว้ย
สิทธิผู้ชาย
44
อยู่ไหนก็ไม่ทราบ
ไม่ว่าหนูจะเปิดจะปิดก็เสร็จผู้หญิงเขารับครับ
ผู้หญิงเปิดเผยเนี่ยนะ
ดูดิ
ใครๆก็พูดว่า
ดูดิ
ผู้ชายลองเปิดมันเสร็จได้โดน
พรามพรามพราม
จะขยับฉันก็
แค่เอียง
กระทบใจก็
กระเทือน
มาที่ไรอะไร
โอ้บูมบูมเกิร์ล
ขยับฉันก็
แค่เอียง
กระทบใจก็
กระเทือน
มาที่ไรอะไรอะไรก็โต
ขอดูเธอ
หน่อย ฉันเองก็เปิดละ ใจเธอยังไม่เปิด โอ๊ยพอเดี๋ยวครับแม่งแน่นอก กูแน่นจนจะตายห่าอยู่แล้ว นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็เป็น god ของ god นะครับชั้นที่45นะครับซึ่งผมคาดว่าใครที่ดูคลิปผมเนี่ยใครไม่มีใครทำแบบผมไม่มีใครทำแบบผมได้หรอกผมเป็น god ไม่ต้องเข้าใจ นะ ใครเจ๋งจริงเนี่ยก็นะแคสโชว์ให้ผมดูเลยส่งให้ผมดูเลยชั้น46แล้วเว้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยแผ่นดินไหว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เป็นไงล่ะ เจอพลังแห่งก๊อดไม่ไหวถึงกับตุดสั่นหน้าสะบัดเลยใช่ไหม47แล้วนี่ครับ ถึง50นี่ก็เป็นแบบของโลกเลยนะครับ นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับณจุดนี้ก็มี2ทางด้วยกันนะครับให้เลือกไปนะครับซึ่งผมก็จะไปทางซ้ายก่อนนะครับ อาจจะตกหลุมไม่ตกหลุมนะครับผมฉลาดพอบอกแล้วจีเนียสอ่ะคนอยู่ชั้น48แล้วเว้ย เจ้าของโลกแล้วนะครับ ซึ่งในตอนนี้ผมก็ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมาอีกแล้วครับ ไม่สนเว้ยไม่กลัวเว้ย นะใจกูเต้นไป3ครั้งละ49แล้วนะครับ อุ้ย ซึ่งมันก็จะมืดมากเลยนะครับก็ เป็นปกติของเกมนี้นะครับ มีทางเลือกอีกแล้วนะครับซ้ายขวานะครับซึ่งผมก็ยังคงไปทางซ้ายต่ออยู่ดีนะครับ ซ้ายผ่านตลอดนะครับ แอมก็ ของโลกแล้วครับท่านผู้ชมครับชั้น50นะครับก็อุ้ย ก็ขอบพระคุณนะครับคนที่ดูคลิปผมจนถึงตอนนี้นะครับ ก็ได้เป็นสักขีพยานในการ ก็เป็นสักขีพยานสำหรับผมแล้วนะครับคนที่ดูคลิปนี้นะครับ ดูจากยอดวิวก็ได้นะครับสักขีพยานว่าผมได้ครองโลกเรียบร้อยแล้วนะครับถึงชั้น51กันแล้วนะครับ อ่ะผมโชว์เลยนี่ เดินต่อไปเรื่อยๆเลยอ่ะ เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ตอนนี้ 52 นะครับ เดินแบบไม่หยุดนะครับ unstop นะครับ มาเจอเลยก็เจอวะ โอ้ย มาไม่กลัวไม่กลัวมา ไม่กลัวเว้ย Need for Speed เว้ย 50เอ๊ะ53 กันแล้วนะครับ มาเรื่อยๆเว้ย โบนัสโปรโมชั่นพิเศษนะครับ Unstoppable นะครับ 54 กันแล้วนะครับ มา เจอเลยก็ต้องเจอนะ อะไรครับ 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 สวัสดีครับ